ในส่วนของสันนรกเนี่ยถ้าดูตามพระสูตรแล้วไม่น่าจะมีกามเพราะกามหมายถึงรูปที่น่ารักใคร่น่าพอใจน่าปรารถนาน่าพอใจเป็นที่ยนตายนใจให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใกล้เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดแต่ในภาวะของนรกเนี่ยพระองค์บอกว่าสันนลกนย,ยังมีอายตนะอยู่แต่อายตนะนั้นเนี่ย จะเห็นแต่รูปที่ไม่น่าพอใจเท่านั้นจะได้ยินเสียงแต่เสียงที่ไม่น่าฟังเท่านั้นดังนั้นอัศทะคือรสอร่อยของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยจะไม่มีก็เลยพิจารณาในพระสูตรนี้ว่าไม่น่าจะมีคำว่ากามเพราะกามเนี่ยเป็นส่วนรสอร่อยของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแต่ในนรกนั้นไม่มีส่วนความเป็นรสอร่อยเลย จะมีแต่ส่วนที่เป็นอาทินวะ